ครับ หลังจากที่เราขอดเกล็ดปลาแล้วครับผม อันนี้ก็ไส้ขี้ครับผม ไส้เอาขี้ออกครับ ครับ วันนี้ผมชวนมาทำปลาร้าสูตรคุณตาครับผม คุณตาเวลาเราไปอยู่ที่ขนำ ห้าง กระท่อมในท้องทุ่งครับ เราจะได้ปลาประจำ ลูกตาชอบใส่ไซครับผม ตาแกก็จะไม่อยากให้ปลามันอืด หรือว่าพองครับ หรือว่าพองขึ้นอืด พอตาได้ปลามาสดๆ ตาก็จะมาหมักตามนี้เลยครับผม ใช้แค่เกลือตัวเดียวครับ เกลือเม็ดครับ ไม่ต้องมากครับผม ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ อยู่ที่ปริมาณปลาเลยครับ อันนี้มันเป็นปลาตัวเล็กครับ นี่ปลาตัวเล็ก ปลากระดี่ไข่ด้วย โอ้ มีช่อนนะ มันเป็นการถนอมอาหารที่ไว้กินนานๆนะผม เวลาอยู่ขนำกระท่อมครับ เวลาอยากกินก็คือพอได้เอามาย่าง มาคั่วมานาบอะไร คือมันได้หมดครับผม นี่ครับ พอเราผสมเสร็จเราก็ตักใส่กุบนี้กระปุกครับผม จะหมดไหมเนี่ยกระปุกนี้ โอเค ใส่กระปุกครับ นี่เลยครับ ไอช่อนใส่ก่อนเลยครับผม พอตามท้องทุ่งเราไม่มีตู้เย็นครับผม ไฟฟ้าไม่มีครับ ใช้แต่ตะเกียงครับ นี่ปลาบู่ตัวเล็ก บู่เล็ก บู่เล็ก แต่นึกถึงสมัยเมื่อก่อนนี่ปลาเยอะมากเลยครับผม ปลาจะถนอมเก็บไว้ครับ แต่ทางคุณยายนี่จะถนัดทำปลาร้า ทำปลาร้าแบบเก็บไว้นานแบบข้ามปีหลายๆ ปีเลยครับผม ตอนนี้เราก็ปิดฝาเลยครับ เวลาเราหิวเราหากับข้าวไม่ได้ บางทีเราไปหาหน่อไม้ไม่มี ช่วงนั้นหน่อไม้ไม่มี ช่วงเห็ดไม่ขึ้น แต่ว่าเห็ดฟางบางทีตามจอมปลวกอะไร มันไม่ขึ้นครับผม เนี่ยก็เอาพวกนี้มาทำกิน ทำน้ำพริกแจ่วพวกนั้นครับ ทำเป็นน้ำพริกป่น ป่นน้ำพริก จ้ำกับข้าวเหนียว ได้ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ สุดยอดครับ รักษาไว้ได้นานเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ช่วยกดให้เป็นกำลังใจ และกดติดตามด้วยครับผม ช่องเล็กๆช่องหนึ่งครับ ขอบคุณมากๆครับ